ทฤษฎีรูหนอน เป็นแนวคิดทางฟิสิกส์ที่นำเสนอ การมีอยู่ของโครงสร้างคล้ายอุโมงค์ในกาลอวกาศ ซึ่งอาจเชื่อมต่อจุดที่ห่างไกลสองแห่งในเอกภพ แนวคิดเรื่องรูหนอน มีต้นกำเนิดมาจากทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ ซึ่งอธิบายแรงโน้มถ่วง ว่าเป็นความโค้งของกาลอวกาศ ตามทฤษฎีนี้วัตถุมวลมาก เช่นดาวฤกษ์และดาวเคราะห์ ทำให้กาลอวกาศโค้งงอรอบๆวัตถุเหล่านั้น และยิ่งวัตถุมีมวลมากเท่าใด ความโค้งก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น รูหนอนเป็นโครงสร้างสมมุติฐาน ที่เกิดขึ้นจากสมการทางคณิตศาสตร์ ของทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป พวกเขาคิดว่าเป็นทางลัดผ่านกาลอวกาศ เชื่อมต่อจุดสองจุดที่อาจแยกจากกันด้วยระยะทางไกล ทฤษฎีของรูหนอน เสนอว่าพวกมันสามารถใช้เป็นวิธีการเดินทางที่เร็วกว่าแสงได้ แม้ว่าในปัจจุบันจะถือว่าเป็นการคาดเดาเท่านั้น นอกจากนี้ความต้องการด้านพลังงานสำหรับการสร้าง และการรักษารูหนอนยังถือเป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งทำให้การใช้งานจริงไม่สามารถทำได้ด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบัน และยังมีอะไรอีกมากที่ยังไม่ทราบเกี่ยวกับรูหนอน การดำรงอยู่ของพวกมันยังคงเป็นเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้นในเวลานี้ อย่างไรก็ตาม ความหมายที่เป็นไปได้ของพวกมันสำหรับการเดินทางในอวกาศ และความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาล ทำให้พวกเขากลายเป็นหัวข้อศึกษาที่น่าสนใจสำหรับนักฟิสิกส์ และนักจักรวาลวิทยา การเดินทางข้ามเวลาทำได้จริงหรือไม่ การ์ตูนในความทรงจำของใครหลายๆคน อย่างโดราเอมอน แมวหุ่นยนต์ที่ย้อนเวลามาจากโลกอนาคตด้วยเครื่องไทม์แมชชีน หรือภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์อย่าง The Avengers Endgame ต่างก็พูดถึงการเดินทางข้ามเวลา แต่แท้จริงแล้ว มนุษย์เราสามารถเดินทางข้ามเวลาไปยังอดีตหรืออนาคตได้หรือไม่ คำถามนี้ยังคงเป็นคำถามที่รอคอยคำตอบมานานแสนนาน เป็นเวลากว่า สามร้อย ปี ก่อนที่ไอน์สไตน์จะประกาศทฤษฎีสัมพัทธภาพ ตอนนั้นความรู้ทางวิทยาศาสตร์ยังเชื่อกันว่า เวลาเป็นสิ่งสมบูรณ์ แต่ทฤษฎีสัมพัทธภาพบอกกับเราว่า เวลาเป็นสิ่งสัมพัทธ์ สิ่งที่ไม่มีแก่นสารในตัวเองแต่ตัวตนของมันจะปรากฏออกมาก็ต่อเมื่อมีการเปรียบเทียบกับสิ่งอื่น นั่นหมายความว่า เวลาไม่ใช่แกนหลังของเหตุการณ์ต่างๆ แต่เวลามีความสัมพันธ์เฉพาะกับแต่ละเหตุการณ์ และแต่ละเหตุการณ์จะมีเวลาเป็นของตนเอง แนวคิดนี้ชี้ให้เห็นว่า โลกไม่ได้มีเพียงสามมิติแบบเดิมๆ ดังที่เข้าใจกันมาก่อนหน้านี้ หากแต่ยังมีมิติของเวลาเข้ามาเป็นมิติที่สี่ และถูกเรียกว่ากาลอวกาศ Space Time จักรวาลในแนวคิดของไอน์สไตน์นั้น ถือว่าทุกสิ่งอยู่ใน กาลอวกาศ เดียวกันโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลง ทั้งอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ล้วนแล้วแต่เป็นจริงเท่าเทียมกัน ซึ่งเท่ากับว่าเหตุการณ์ในทั้งสามช่วงเวลามีอยู่แล้วมาโดยตลอดใน กาลอวกาศ ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งของจักรวาล เรื่องนี้อธิบายได้โดย การลองจินตนาการถึงแผ่นยางนุ่มๆ จากนั้นนำลูกกอล์ฟวางลงไปสองตำแหน่ง ถ้าตำแหน่งของลูกกอล์ฟที่หนึ่งแทนอดีต และตำแหน่งที่สองแทนอนาคต ทั้งสองเหตุการณ์นั้นดำรงอยู่พร้อมกัน แต่อยู่คนละตำแหน่ง โดยมีเหตุการณ์แยกออกจากกัน และมีเวลาเป็นของตัวเอง แล้วเราจะสามารถเดินทางข้ามเวลาจากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งได้หรือไม่ ทฤษฎีสัมพัทธภาพบอกเราว่า ถ้าหากเราเดินทางเข้าใกล้ความเร็วแสงมากเท่าใด นาฬิกาของเหตุการณ์นั้นจะเดินช้าลงมากเท่านั้น ดังนั้นหากเราเร่งความเร็วจนเข้าใกล้ความเร็วแสงแล้ว เราอาจจะเดินทางไปสู่อนาคตได้ แต่โชคไม่ดีนัก เพราะทฤษฎีสัมพัทธภาพได้จำกัดไว้ว่า ยิ่งเดินทางเข้าใกล้ความเร็วแสงมากเท่าใด ยิ่งต้องใช้พลังงานมหาศาลมากขึ้นเท่านั้น ในขณะที่ขนาดของวัตถุจะยิ่งเล็ง แต่มวลจะมีขนาดโตขึ้น ตามสมการ อี เอ็ม ซี ยกกำลังสอง อย่างไรก็ตามลองกลับมาที่แผ่นยางข้างต้น ถ้าเราเราลองพับแผ่นยางให้ทั้งสองจุดนั้นใกล้กันมากขึ้น เราก็อาจจะกระโดดจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งได้ โดยไม่ต้องเคลื่อนที่เข้าใกล้ความเร็วแสง ซึ่งในทางทฤษฎีแล้วนั่นคือ การทำให้เกิดความบิดเบี้ยวของ กาลอวกาศอย่างรุนแรงจนเกิดเป็นอุโมงค์ขึ้นมา และนักวิทยาศาสตร์เรียกอุโมงค์นี้ว่ารูหนอน อย่างไรก็ตาม ในทางปฏิบัติการยืดให้ปากของรูหนอนเปิดอยู่นานพอที่นักเดินทางจะเดินทางข้ามไปได้นั้น ต้องใช้พลังงานมหาศาลเพื่อต้านทานแรงดึงดูดโน้มถ่วง นอกจากนี้ผลคำนวณยังทำนายว่า รูหนอนมักยุบตัวถล่มพังทลายได้ง่าย และแม้จะเดินทางข้ามรูหนอนได้จริง ก็ต้องลุ้นกันว่า จะไม่ถูกพลังงานมหาศาลบดขยี้จนแหลกละเอียดไปเสียก่อน แม้ว่าปัจจุบันการเดินทางข้ามเวลาจะยังไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริง แต่จากข้อมูลต่างๆที่เรามี ก็เป็นเครื่องแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ได้เป็นอย่างดี และเราได้เข้าใกล้ความจริงของจักรวาลมากขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ